สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าสิบเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเปิดตัวที่ในครัวเลยนะคะ วันนี้น้องฟิลิกนะคะไปหลบมุมนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสิลูก วันนี้นะคะดาวทำกะเพราหมูให้น้องฟิลิกนะคะ แต่ว่าน้องฟิลิกไม่กินนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ไม่กินอีกค่ะ แล้วดาวก็เลยเอาข้าวใส่ซุปให้น้องฟิลิกกิน ปรากฏว่ากินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนคุณพี่ฝรั่งนะคะ ก็นี่เลยค่ะกำลังทำกับข้าวนะคะ มีนะคะ Spargel นะคะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ที่คุณพี่กำลังหั่นอยู่นะคะ คุณพี่กำลังจะทำนะคะ เป็นมื้อเย็นนะคะ ทำอะไรคะทำอะไรคะไปดูสิ นี่นะคะ วันยุ่งๆของเรานะคะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ คุณพี่ฝรั่งก็ทำกับข้าวนะคะ แล้วเราก็ ป้อนข้าวลูกไปด้วยนี่ค่ะ ทำกะเพราหมูนะคะ ที่ไม่เผ็ดให้ลูกนะคะ สรุปว่าน้องไม่กินนะคะ นี่ก็เป็นไก่ นะคะ แต่น้องไม่กินนะคะ น้องทำอะไรของน้องนะคะ <laughs> นี่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบฝนตกนะคะ แล้วก็ วิ่งจับลูกทั้งวันเลยนะคะ ค่ะ นะคะ อากาศก็ น้องฟิลิกก็จะชอบเล่นกับหมานะคะ แล้วอันนี้ก็คุณพี่ฝรั่งก็ทำกับข้าวนะคะ วันทั้งวันนะคะ ดาวก็จะอยู่กับการเลี้ยงลูกตอนนี้เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าน้องฟิลิกนะคะ เดินได้แล้วเดินอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว แล้วก็ คุณแม่จะเมื่อยมากในแต่ละวันนะคะ นี่ค่ะ วันแสนซน ของคุณหนูฟิลิกแล้วก็คารี่นะคะ นี่นะคะ แสนซนมากนะคะ นี่คุณพี่ฝรั่งก็หั่นกับข้าวอยู่นะคะ ทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ วันวุ่นๆของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาความน่ารักของครอบครัวของเรามาฝากนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย